เอ้แน่นอนครับอ่ะดูหน้าตาแต่ละคนครับ มีอาการแบบพร้อมมาก ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้าย
อันนี้ใส่นี่ใส่นี่ ไม่ช่วยเลยอ่ะเนี่ย
T N K Family Channel สวัสดีครับผม วันนี้พาเด็กไปทำความสะอาดเช่นเดิมเช่นเคยครับนะฮะ ดูสภาพหน้าตาของแต่ละคนก่อนครับนี่พร้อมยัง หมดแถวตรง นี่พร้อมมากครับตามระเบียบพัก เอ้แน่นอนครับอ่ะดูหน้าตาแต่ละคนครับ มีอาการแบบพร้อมมาก พร้อมมากครับ นี่ ไม่ได้แต่งชุดลูกเสือนะครับไปแต่ว่า เดี๋ยวดูแก๊งนี้ก่อน ว้าว สุดยอด โอ้โห โอเคตอนนี้ทุกคนพร้อมนะครับ let's go ตามครูมาเลยอ่า อ่าอ่ามา อ่าเร็วๆครับเร็วๆครับ ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้าย
เป็นซ้ายเป็นซ้าย
อ่าไป
ถุงขยะน่ะ
วันนี้บรรยากาศดีครับอ่าเจอขยะเก็บเลย
ไม่กวาด
เจอขยะเก็บเลยครับ
นี่นี่พลาสติก
อ่า
ลุกไปด้านหน้าเลยอย่าไปด้านหน้าเลย ไม้กวาดไม่ได้ทิ้งไม้กวาดไม่ใช่ของ ขยะเก็บเลยฝั่งนู้นเก็บได้ใช่ไหม
เออ ใครเจอขยะเจอถุงพลาสติกเก็บเลยครับ ฮะ โอเค เก็บใส่ถังขยะเลยครับใส่ถังแดง อ่า ข้ามถนนดูรถด้วยนะครับเวลาข้ามถนนดูรถด้วย อ่ะ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ครับวันละเล็กๆน้อยๆนะครับ วันละเล็กๆน้อยๆครับ อ่ะตรงนี้ยังไม่ต้องกวาดลูกไปฝั่งโน้น มาฝั่งนี้เก็บแค่ถุงพลาสติกก็พอ เก็บแค่ถุงพลาสติกก็พอ
โอ้ผมด้วย
อ่า อ่ะ มาทางนี้ครับ มาพี่น้องประชาชนมาทางนี้
ตามมา
อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเริ่มกวาดใบไม้ตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับข้างกำแพงโรงเรียน
ยาวแน่นอน
ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับนะ อ่ะ ช่วยกันคนละ ไม้คนละมือก็จะเสร็จเร็วครับ อ่ะไปครับ อ่ะ
รอเขากวาดก่อน
ไปครับ กวาดไปเลยครับ
ขยะอย่างไร ตรงนี้เดี๋ยว
บรรยากาศกำลังดีครับวันนี้นะฮะ อ่ะกวาดกองกวาดกองกวาดกองกิ่งไม้หยิบมาเลย กิ่งไม้หยิบมาเลยครับ
โอ้ยป้าเราทำไมเนี่ย อะไรระวังเราเป็นคนวาง ขันแดด ไม้จะทิ้งกันไหนครับท่านผู้ชม
อ้าวสายใส่สีแดงเลย ใส่สีแดงเลย
ตรงนี้เลยตรงนี้อันตรายเฮ้ยอันตรายอันตรายวินบาวินอันนี้ไงอันนี้คือที่อันตราย
รถเข็นถอยไปก่อนนู่นเพื่อนเขากวาดอยู่นู่นแล้วเขาจะกองใส่อะไรล่ะ โกยใส่อะไรล่ะ เออ เอามามามา อ่าพอครับพอ ไม่ใช่รถเข็นอ่ะพอที่เหลือก็กวาดอยู่เหมือนเดิม อ้าวกวาดครับกวาด
หมดเอาไปใส่ถังขยะสิ
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วย
แจกจากแพ้ของประชาชน
อ่ะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมใกล้เสร็จแล้วนะฮะ หลังจากทำมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ดูจากสีหน้าสีตาของคนเข็นรถเข็นนี่รู้สึกว่าจะเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับ นะ เพราะว่า นะมือนี่จับตลอดนะครับมือจับตลอดนะนี่
ไม่มีปล่อยแล้วครับ
นะไม่มีปล่อยนะครับ
ทิ้งถังขยะเนี่ยค่ะ
นะ อ่าเดี๋ยวดูผลงานด้านหลังนะครับอ่าดูผลงานด้านหลังนะครับ สะอาดยัง
มาก
อ๋อสะอาดแล้วนะฮะสะอาดแล้ว นี่คือผลงานของ นักเรียนชั้นป สี่ ครับ นี่ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้าสู่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้านนะครับ หมดสำหรับกิจกรรมวันนี้นะ นะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะครู
ฮะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยนะ
เลี้ยง เค เอฟ ซี ดีกว่า
เหนื่อยไหมเบิร์ต
เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม เหนื่อยนะอ๋อเหนื่อยแต่ว่ายังชูสองนิ้วได้นะครับ อ่ะ ไป กองสุดท้ายตรงนี้กองสุดท้ายกองสุดท้ายไปช่วยกันแล้วก็กลับเข้าโรงเรียนครับ
มีอุจิไหม
อ่าไม่มีครับอุนจิไม่มีไม่มี
ต่อไปก็เลิกเรียนเลยใช่ไหม
ครับผมแล้วเดี๋ยวกลับบ้านได้เลยมาใครเอามารถเข็น
ไปเอาห้องปุ๊บเข้าบ้านเอ้ยเข้าห้องปุ๊บกลับบ้าน
รถเข็นรถเข็น
มาหน่อยมาหน่อย
อ้าว เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วใครจะซื้อน้ำก็ตามสบายนะครับ
ยังไม่บอกเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นห้องแล้วก็ไปเอากระเป๋าเอาอะไรเตรียมอะไรไปใครเรียนพิเศษพิเศษด้วยอีกหรือเปล่าวันนี้
ใช่ครับ ผมเรียนนะ โอ้โหว่า
เออ นะ อ่ะไป move กลับเข้าโรงเรียนครับ
กวาดกองไว้เลยใช่ไหมครับครู
สำหรับคลิปวันนี้เอาอาติรส
อาจจะรถ
ปิดคลิปให้หน่อย
คลิปยังไงครูคลิปยังไงครู เคยดู ยูทูบ ไหมที่เขาปิดคลิปอ่ะ
เออเคยเห็นไหม สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ บายครับ
อ้าวอะไรวะเนี่ย เออเอาไป
เฮ้ยเป็นทำไม
ปิดแบบงงๆ ปิดแบบงงๆนะครับ
ห้องกูมัน